น้องนำโชค นำโชคหาอะไรลูก นั่นนั่นพี่สำเร็จ พี่สำเร็จ <laughs> นำโชคหาอะไรหึเออนำโชคเห็นรู รูอะไรลูกหึ เออ เห็นรูไม่ได้เลยน้องนำโชค เอา มึงจะขุดได้ไหมเล็บมึงจะหักก่อนเด้อ ดินมันแข็งเด้อ ฝนไม่ตกสักทีค่ะเพื่อนๆดินแห้งหมดแล้วค่ะ <laughs> น้องนำโชคเห็นรู <laughs> ไม่รู้รูอะไร <laughs> ไม่รู้รูอะไรน้องนำโชค ก็มาคุยอยู่นี่แหละค่ะเพื่อนๆรูอะไรนะลูกหืนำโชค มึงว่ารูอะไรฮะลูกหืเฮ้ยเฮ้ย ถ้าเป็นรูงูมึงจะว่ายังไงน่ะฮะ เออ น้องนำโชคเห็นรูไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เออ <laughs> มึงดูที่ไหนดูพี่สำเร็จไม่เห็นสนใจอะไรเลยนะฮะเนี่ยพี่สำเร็จไม่เห็นสนใจอะไรเลยฮะเออ น้องนำโชคเห็นอะไรไม่ได้ค่ะเพื่อนๆอืม เห็นรูค่ะ เห็นรูก็คุยใหญ่เลยค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมน้องนำโชคค่ะ นำโชคเห็นรูค่ะเพื่อนๆ นั่น นั่น ได้ยินเสียงนกอีกทีนี้ เออ ได้ยินเสียงนกอีก <laughs> เอา เอามึง เอา เออ เอาหยอกกันทีนี้หยอกกันกับพี่สำเร็จเอาน้องนำโชค ไปหยอกกับพี่สำเร็จไม่ต้องมาหยอกแม่ <laughs> ไม่ต้องมาหยอกแม่ <laughs> เอาน้องหมาหยอกกันค่ะเพื่อนๆอืม สำเร็จหยอกกับน้องหน่อยลูก ไปสำเร็จเล่นกับน้องหน่อยเร็ว มาเร็วมา มาเร็วมา มาเล่นกับน้องเร็วมา เออ ไปเร็ว เออ ไป นั่นมึง ไปดูน้องหมาอยู่นู่นกับเพื่อนๆ เออ <laughs> น้องหมาดู <laughs> น้องหมามารวมตัวอยู่นี่หมดเลยค่ะ นั่น มึงไป ทำอะไรกันเฮ้ยไปหากินขี้ไก่ถึงเฮ้ยน้องหมา <laughs> วันนี้ก็อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนค่ะอากาศ แต่คิดว่าต่อไปนี้คงจะร้อนแล้วล่ะค่ะ อากาศร้อนก็ดีอย่างค่ะ ดีตอนกลางคืนค่ะ แต่กลางวันก็ไม่ไหวค่ะ สู้แดดไม่ไหวค่ะ เพื่อนบางคนก็สู้ไม่ไหวค่ะ ทำงานไม่ได้ค่ะกลางวัน เพราะว่ามันร้อนค่ะ แต่กลางคืนก็ดีค่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็นค่ะ เราก็นอนสบายค่ะ นั่น นั่น น้องนำโชคชอบหยอก น้องนำโชคอยากหยอกพี่สำเร็จเอามึง มึงไม่ต้องมาหยอกแม่นะ <laughs> หยอกกันสองคนนั่นแหละ <laughs> นั่น น้องหมาก็อยากเล่นกับแม่อยากหยอกกับแม่เอาทีนี้ เออ เอาไม่ต้องมาหยอกแม่ดอก เออ อืมนั่น นั่น ไอ้นำโชค ไอ้พี่สำเร็จ มึงก็อยากหยอกแม่ เอาหยอกกันนั่นแหละลูกไม่ต้องมาหยอกแม่เด้อ วันนี้ก็เอาความน่ารักของน้องหมามาฝากเพื่อนทุกคนค่ะ ยามเช้าค่ะเพื่อนๆอ้าวมึงอ้าวอย่าไปกวนน้องนะลูกอย่าไปกวนน้อง สำไอ้นำโชคเออมานี่แล้วลูกเร็วมานี่เร็วมาใครกินขนมใครกินขนมมานี่เร็วมามาแม่เอาขนมให้กินเร็วมาเร็วแม่มีขนมนะกูไม่ได้โกหกนะมึง กูไม่ได้โกหกนะ มาเร็วมา เร็วไม่ต้องกวนกันมากินขนมเลยลูกเร็ว มามา วันนี้ก็ <laughs> ให้เพื่อนๆชมน้องหมาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณในการรับชมของเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราเราจะ จัดการน้องหมาก่อนค่ะเออ นำโชคมานี่เร็ว อ่านมานี่เร็วแม่เอาขนมให้กินแล้วลูกเร็วมามาเร็วเร็วใครกินขนมมาเร็วมาไอ้สำเร็จไอ้แดงเออ เอา เล่นกันดีๆลูกอย่ากวนกัน เออ เอาวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ